ยินดีต้อนรับสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาลองเล่น แอปหาเงินใหม่นะครับว่าจะสามารถทำการหาเงินได้จริงหรือเปล่าแล้วก็สำหรับใครสนใจแอปนี้หรือว่าเกมนี้เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดที่ใต้ล่างคลิปไปเลย แล้วก็เกี่ยวกับการดาวน์โหลดของแอปนี้นะครับก็จะประมาณ 10,000 คนนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแอปนี้นะครับแล้วก็สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าสำหรับ iOS นะครับจะสามารถโหลดเล่นได้หรือเปล่าส่วนของ Android นะครับสามารถโหลดเล่นได้ปกติแล้วก็เกี่ยวกับเกมนี้นะครับหรือว่าแอปนี้ จะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับแล้วก็แอปนี้นะครับจะมีการถอนเข้า True Money Wallet ด้วยแต่คลิปนี้นะครับจะบอกก่อนนะครับว่าตรงไหนนะครับจะสามารถหาเหรียญได้บ้างนะครับอันแรกให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าหน้าหลักนะครับนี้ เกี่ยวกับแอปนี้นะครับหรือว่าเกมนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการ ทำภารกิจเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับซึ่งเกมนะครับก็จะมีเยอะแยะนะครับแตกต่างกันแต่ละครั้งนะครับที่เราเล่นเราอาจจะได้รับเหรียญน้อยหรือว่าเยอะนะครับแตกต่างกันบางครั้งเราอาจจะได้รับเหรียญประมาณ 1,000 เหรียญบางครั้งเราอาจจะได้รับประมาณ 10,000 เหรียญก็ได้นะครับสำหรับเหรียญแต่ละครั้งนะครับเราอาจจะได้รับไม่เท่ากัน แล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับที่ผมขอกดดูก่อนนะครับตัวนี้น่าจะไม่สามารถหาเหรียญได้นะครับเพราะว่าแอปนี้นะครับก็ส่วนมากจะเป็นแต่ภาษาอังกฤษนะครับภาษาไทยนะครับไม่มีเลยนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่สามารถหาเหรียญได้เช่นกันนะครับแล้วก็จะไปตัวต่อไปกันเลยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการหาเหรียญอีกเช่นเคยนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการทำภารกิจก็มีเช่นกันนะครับหรือว่าเราจะสามารถดาวน์โหลดแอปก็ได้นะครับซึ่งแอปถ้าเราดาวน์โหลดนะครับเราอาจจะได้รับประมาณ 2,000 เหรียญนะครับถ้าเราเล่นก็จะได้รับเพิ่มนะครับน่าจะใช่นะครับ เฮ้ยไม่ใช่สิทุกคน เราแค่ดาวน์โหลดนะครับเราก็จะสามารถได้รับเหรียญอย่างเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเราเล่นก็ไม่ได้รับเหรียญอยู่ดีแล้วก็เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะทำภารกิจแบบไหนนี่ให้เพื่อนกดเลื่อนไปเลื่อนมาเลยนะครับ แต่ว่าผมก็อ่านไม่ออกเช่นกันนะครับว่าเขาเขียนอะไรบ้างนะครับน่าจะเป็นภารกิจนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะทำภารกิจแบบไหนนะครับน่าจะใช่นะครับทุกคนแล้วก็เกี่ยวกับการถอนเงินนะครับให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าหน้าหลักนะครับตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับนี่แล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่นะครับหนึ่งที่ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเจอรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้นั่นเองซึ่งการถอนนะครับก็จะ ใช้เหรียญประมาณ 690,000 เหรียญนะครับสำหรับการถอนเงินเฮ้ยไม่ใช่สิทุกคน เฮ้ยทุกคนใช้เยอะกว่านั้นอีกนะครับผมว่าน่าจะใช่นะครับแอปนี้นะครับใช้เหรียญเยอะมากนะครับสำหรับการหาเงิน1ครั้งนะครับแล้วก็ wallet ของเรานะครับจะใช้ทั้งหมด 690,000 เหรียญนะครับถ้าตกเป็นเงินก็จะประมาณ 20 บาทหรือว่า 19 บาทประมาณนี้แหละนะครับผมก็ไม่แน่ใจเช่นกันนะครับเพื่อนๆลองไปแปลดูนะครับเฮ้ยไม่ใช่สิเพื่อนๆลองไป แลกเป็นค่าเงินดูนะครับว่า 0.69 ดอลลาร์นะครับจะเท่ากับเงินประมาณกี่บาทนะครับเพื่อนๆลองเช็คดูได้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเกมนี้นะครับหรือว่าแอปนี้จะถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ด้วยแต่ว่าจะมีพวก PayPal ก็มีเช่นกันนะครับแล้วก็เกี่ยวกับใครสนใจนะครับหรือว่าอยากจะเล่นก็สามารถดาวน์โหลดที่ตารางคลิปไปเลยแล้วก็แอปนี้นะครับไม่ใช่แอปลงทุนแล้วก็การถอนเงินขั้นต่ำน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20 บาทนะครับเพื่อนๆในท้ายคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ตอนเพื่อตรงไหนนะครับหรือว่าพูดให้เพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะครับต้องขออภัยด้วยละกันนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ